สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถหรูจากแบรนด์ BMW มานำเสนอ หนึ่ง คันสำหรับใครที่ชอบรถหรูที่ผสมผสานไปด้วยความสปอร์ตนะคะ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน เพราะว่าเขามาด้วยชุดแต่ง M Sport รอบคัน รวมมูลค่าชุดแต่งมากกว่า สี่แสน บาทกันเลยค่ะ และประวัติมาดีมากๆ เข้าศูนย์เซอร์วิสครบตั้งแต่ป้ายแดงจนถึงปัจจุบันนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ BMW สามสองศูนย์ ไอ M Sport ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Twin Turbo Intercooler สี่สูบ สองพัน cc ที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้ากันเลยค่ะ และเฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่เพียงแค่ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ การดีไซน์นะคะก็หรูหราผสมผสานไปด้วยความสปอร์ตนะคะ มาดูด้านหน้าก่อนเลยค่ะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าก็จะมีเส้นสายที่นูนนะคะ มีมิติลากยาวลงมาตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดี และในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon ค่ะ ตัดกับด้านล่างตรงนี้นะคะ มาด้วยไฟตัดหมอก และกระจังด้านหน้าด้านหน้าค่ะ เป็นแบบดำเงานะคะ เป็นแบบไฟคู่ตามสไตล์ของ BMW ค่ะ และเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า มาพร้อมกับแม็กแต่งหน้าเงาสี two-tone เป็นชุดแต่ง M Sport นะคะ ถัดกันมาตรงนี้ค่ะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และตัวบอดี้ของเขามาด้วยทรงซีดานหรูมาพร้อมกับสีดำในเนื้อสีของเขาก็จะมีความมันความวาวเหมือนกับเปลือกไข่มุกทำให้ตัวรถดูเงาแล้วก็ดูใหม่มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ท้ายรถนะคะ บอดี้ท้ายรถค่ะ ก็ยังคงความหรูหราที่ผสมกับความสปอร์ตนะคะ ที่เห็นโดดเด่นเลยที่เพิ่มความสปอร์ตนั่นก็คือท่อไอเสียด้านล่างนั่นเองค่ะ ที่เป็นท่อไอเสียแบบคู่ที่มาพร้อมกับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนถัดกันมาไฟท้ายของเขาเป็นแบบไฟ แอล อี ดี และถัดกันมานะคะ ตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ เดี๋ยวไปดูภายในห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ค่ะ ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ คือกว้างมากค่ะ แล้วก็ลึกลงไปอีกนะคะ สามารถขนสัมภาระหรือว่ากระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลย ภายในใหม่แล้วก็สะอาดมากๆ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลมาเป็นอย่างดีใช้งานน้อยมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในห้องผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าภายในนอกจากความหรูหราพรีเมียมแล้ว ยังผสมไปด้วยด้วยผสมผสานไปด้วยความเป็นสปอร์ตนะคะ อย่างเบาะของเขาค่ะ มาด้วยเบาะหนังสีเบจทรงสปอร์ต เป็นเบาะ M Sport นะคะ และสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มีปีกโอบกระชับมาให้ และที่สำคัญฝั่งคนขับก็สามารถ memory ได้ถึง สอง ระดับเลย ด้านหน้านะคะก็มาด้วยหน้าจอ i-Drive ขนาดใหญ่นะคะ สามารถ Control i-Drive ผ่าน เมนูปุ่ม i-Drive ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ได้เลยค่ะ และทั้งคันเขาก็จะตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัทเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีก ตัดคาดกับ trim สีเงินนะคะ ในส่วนคอนโซลกลางค่ะ ถัดกันมาจากหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแรงแอร์ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระ ปรับแรงลมได้ ปรับทิศทางของแอร์ได้ ถัดกันมาในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด speed นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้นะคะ ถ้าต้องการความประหยัดก็เลือกที่ Eco นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการขับขี่แบบนุ่มนวลสบายๆก็เลือกที่โหมด Comfort ค่ะ หรือว่าถ้าต้องการความเร้าใจก็เลือกที่โหมด Sport หรือ Sport Plus ไปเลยค่ะ และด้านหน้านะคะพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งนอกจากจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ก็สามารถปรับโหมดต่างๆ ได้จากตรงนี้ และมาพร้อมกับ Cruise Control มีแล้วยังมีปุ่ม Start Stop Engine มาให้ด้วยบอกเลยว่าในเรื่องของออปชันก็จัดเต็มสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ และในส่วนนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีไอเทมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก สองตำแหน่ง และตรงนี้ค่ะก็เปิดออกมาได้ใส่อุปกรณ์ต่างๆ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วย แล้วก็ด้านหน้านะคะ เปิดออกมาได้อีกนี่เลยค่ะ ใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ หรือจะใส่เอกสารสำคัญก็ได้เช่นกันค่ะ บอกเลยว่าด้านหน้าจัดเต็มสุดๆเลย ด้านหลังจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ภายในคือกว้างมากค่ะ และยังมาด้วยโทนสีสว่างสีเบจนะคะ ซึ่งนั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งกันเลย แล้วก็ตรงกลางค่ะ ก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนค่ะ เปิดออกมาวางแก้วน้ำได้อีก สอง ตำแหน่ง ถ้าไม่ใช้งานนะคะ ก็เก็บขึ้นไปได้เลย ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานมากๆ และที่สำคัญค่ะ ห้องกว้างๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน เพราะว่ามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอน ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สามารถปรับแรงลมปรับแรงแอร์ได้ แล้วก็คันนี้นะคะ ราคาก็ยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญคันนี้ก็ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบจากเครื่องมือที่ได้มาตรฐานเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครที่ได้ไปรับรองได้เลย คุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอน ถ้าใครที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้ทุกวันที่ OPENROAD ค่ะ สำหรับวันนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย